สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้หมอกับปุ้ยนะคะนักกำหนดอาหารจะมาคุยในหัวข้อว่าเครื่องปรุงแบบไหนนะคะ ที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยไตของเรานะคะ หลายๆท่านไปเลือกซื้อเครื่องปรุงต่างๆ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มีฉลากหลาย ๆ อย่างให้อ่านนะคะ วันนี้ก็เลยเชิญปุ้ยมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะอาจารย์ก็ เดี๋ยวนี้ก็คือจะมีในส่วนของเครื่องปรุงที่เป็น choice เป็นตัวเลือกให้สำหรับคนไข้นะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพรักสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีเครื่องปรุงที่เป็นตัว low sodium เพื่อตอบโจทย์คนรักสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะคือเครื่องปรุง low sodium เนี่ยเราอาจจะต้องดูว่าตัวไหนที่เหมาะกับคนไข้ไตเพราะว่าเครื่องปรุง low sodium มันจะมีตัวที่ low sodium จริงแต่ว่าจะเพิ่มเป็นเกลือโพแทสเซียมเข้ามาซึ่งก็จะไม่เหมาะใช่ใช่ก็จะไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนไข้ไตเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ชอบเหมือนกัน จริงๆอาจจะต้องแยกไอ้ตรงนี้ว่าถ้าเกิดเป็นไตในระยะต้นๆระยะ1 ระยะ2หรือว่า 3A ที่เป็นต้นๆเนี่ยจริงๆโพแทสเซียมเราไม่ได้ซีเรียสมากเท่าไหร่
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะพอใช้ได้บ้างแต่ว่าถ้าเกิดไตที่เราพูดถึงไตซีเรียสเลยไตระยะ
ค่ะ
3B 4 5 หรือว่าเคสฟอกเลือดไตอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โดยแนวโน้มเนี่ยเกลือแร่โพแทสเซียมจะมีแนวโน้มเกินอันนี้เราก็จะต้องเลือกเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะโดยที่เราควรดูฉลากโภชนาการนะคะดูฉลากด้านข้างของขวดหรือผลิตภัณฑ์นะคะก็จะมีตัวสีแดงเลยค่ะเขาจะเขียนบอกว่าไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยไตและผู้ป่วยที่มีภาวะโรคหัวใจอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ดูตรงฉลากโภชนาการเขาจะเขียนปริมาณของโพแทสเซียมแจ้งว่ามีการเพิ่มเกลือโพแทสเซียมไปเท่าไหร่แล้วก็ต่อหนึ่งหน่วยบริโภคหรือหนึ่งช้อนเนี่ยค่ะมีปริมาณโพแทสเซียมเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นตัวที่มีเกลือโพแทสเซียมจะไม่เหมาะกับคนไข้ไตในระยะท้ายค่ะ
นะคะ เรามีตัวเลขดูไหมคะว่าต้อง ปริมาณโพแทสเซียมควรจะประมาณไหนที่จะทานได้หรือว่าควรจะตัวเลขไหนที่อุ๊ยอย่างนี้ขวดนี้ไม่ซื้อ
จริงๆจริงๆถ้าเป็นสำหรับคนไข้ที่เป็นเครื่องปรุงสำหรับคนไข้ไตอะค่ะคือเขาจะไม่เติมเกลือโพแทสเซียมเลย
อ๋อ
ค่ะใช
คือถ้าเติมโพแทสเซียมมาอันนี้ก็คือพยายามเลี่ยงไว้ก่อนในเคส่ไตระยะท้ายหรือไม่ถ้าไม่แน่ใจเนี่ยก็คือเลี่ยงไว้ก่อน
่ ใช ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะได้เก็บโควต้าไว้ทานผักทานผลไม้อย่างนี้ด้วยก็เลยไม่ไปพยายามไม่เติมเพิ่มเข้าไปจากเครื่องปรุงอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ก็ได้รับคำตอบแล้วนะคะขอบคุณปุ้ยมากนะคะ
ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ